เรื่องอะไรเห็นแก่ตัวว่าหมายถึงใครอย่างนี้
โอ้โห ครับก็คือจริงๆแล้วผมอ่ะไปหาผู้ใหญ่มาไปสวัสดีผู้ใหญ่มาแล้วเขาก็ได้ให้คำสอนดีๆให้ คำปรึกษาอะไรดีๆมาผมก็เลยมาอ่านต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็ดีก็เลยแชร์แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
แต่หลายคนก็จับโยง
แต่ละคนก็โยงไป
โยงไปถึงประเด็นดราม่า
ประเด็นไปหาฌอห์ณ
ผมก็งงมากเลยอ่ะผมโพสต์อะไรตั้งหลายอย่างไม่เห็นเคยโยงเลยอะไรเงี้ยไม่เห็นเคยเอาไปเลยนี่ผมแชร์อะไรที่เป็น
อ่า
<laughs> อะไรที่มันดีๆก็ นิดนึงครับก็ไม่มีอะไรครับ
มันเหมือนเหมาะเจาะกับช่วงที่นึง
เพราะหลายคน บวกกับเมื่อวานที่พี่ฌอห์ณออกงานแล้วเอส
ครับ
เอสเธอร์ไม่ได้ไปร่วมงาน
เธอร์ ไม่ได้มางาน
ก็เลยโยง
ด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบอะครับ
หลายคนก็โยงไปเป็นเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นจังหวะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้โยงไม่ต้องโยงฮะ
นอยไหมครับมันอาจจะเป็นจังหวะที่มันคาบเกี่ยวกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นอยเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้โยงจริงไม่ ได้จะอะไรถึงพาดพิงถึงคนอื่นเลยอะไรเงี้ยฮะ
อย่างการที่น้องจะร่วมงานกับพี่ฌอห์ณเนี้ยค่ะเรายินดี
ครับ
ไหมหรือยังไง
ได้ครับเรื่องงานของน้องก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เต็มที่ครับ
เห็นคอมเมนต์ไหมคะคอมเมนต์ที่แบบว่าที่เราลงไปโพสต์ลงโพสต์ไว้แล้วเห็นคอมเมนต์คนมาว่ามาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
แล้วอย่างเหมือนเนาะ
ใน IG ผมนะฮะ
ในไอจีอ่ะ
ไม่มีเลยฮะไม่เห็นมีว่าเลย
อืม
เหมือนคุณแม่น้องเอสเธอร์เขาเข้ามาแบบคอมเมนต์กดไลค์อะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ไลค์ทุกรูปอยู่แล้วฮะ
อย่างแบบถ้าสมมติเอสเธอร์กับฌอห์ณจะกลับมาร่วมงานกันเป็นคู่จิ้นกันเราแบบโอเคอยู่ไหม
โอเคครับสบายมากฮะเรื่องงานเราเข้าใจครับ
แต่เหมือนล่าสุดน้องเอสเธอร์ก็แบบ unfollow ฌอห์ณไปแล้วก็ unfollow แบบแฟนคลับที่แบบเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยหลายคนก็มองว่าเหมือนเราไม่ค่อยพอใจกับตรงนี้
โอ้ยอันนี้เรื่องของน้องไปถามน้องดีกว่าฮะ
อึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เกณฑ์คนก็เลยจับโยงกัน
ก็ไม่อึดอัดนะผมว่า ไม่รู้สิก็ไม่เป็นไรนะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วฮะเราก็ คอยให้กำลังใจน้องอย่างเดียวครับ
อย่างเมื่อวานน้องไม่ได้ไปร่วมงานไม่ทราบว่าเคนทราบเหตุผลไหมว่าทำไมน้องถึงไม่ไปร่วมงาน
ถ้าเรื่องงานของน้องไปถามน้องดีกว่านะครับ
อืม
ผมเป็นฝ่ายให้กำลังใจอย่างเดียว
จริงๆเวลาน้องออกงานกับใครอะไรเงี้ยก็จะบอกให้เรารู้ทุกครั้งด้วยไหมคะ
อ่า
ก็บางครั้งครับบางครั้ง บางทีเรามาออกงานเราก็ไม่ได้บอกรายละเอียดกับน้องหรือว่าอะไรครับก็เรื่องงานก็เต็มที่ครับเราก็ต้องเข้าใจของซึ่งกันและกัน
อืม
อย่างงานล่าสุดที่น้อง cancel ไปอย่างเงี้ยค่ะเขาได้บอกเราก่อนไหม
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันไปถามน้องดีกว่าครับ
อย่างเมื่อวานพี่ฌอห์ณเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนเขาก็แอบกดดันนิดนึงเวลาทุกครั้งที่ตอบคำถามเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ต้องตอบเรื่องผมผม ก็ ผมไม่ขอพูดถึงคนอื่นแล้วกัน
อ่า
พูดถึงเรื่องตัวเองดีกว่า
อ่า
ตอบเรื่องตัวเองดีกว่า
แล้วอย่างเราถ้าวันหนึ่งเราต้องไปร่วมงานไปเชิญฌอห์ณอะไรอย่างเงี้ยแบบยังโอเคไหม
ยินดีครับได้ครับผมว่าการทำงานมันต้องหลากหลายฮะถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานจริงๆก็ได้ครับยินดีก็คงจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ถ้าไม่ได้เจอกับพี่ฌอห์ณเราแบบว่าโอเคไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันทำให้เรา
เกรงอะไร
เก่งไหมไม่เก่งครับก็ดีครับถ้าได้เจอกันก็ดีครับ
จริงๆได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยฮะ
กลัวไหมคะว่ามีข่าวอย่างนี้มันจะแบบบานปลายทำให้เราแบบเหมือนจะผิดใจกัน
นอกจากที่
เออไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มองหน้าไม่ติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับเพราะว่าผมเองไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วฮะก็เจอกันได้ปกติร่วมงานกันได้ปกติครับ
เมื่อวานเหมือนพี่ฌอห์ณก็บอกว่าถ้าเจอก็อาจจะแบบเออถ่ายขอถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างนี้ไหมคะว่าเขาจะ
ขอถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยเออ
จริงเหรอครับ
แซวกันใช่เมื่อวานพี่
ได้ถ่ายรูปได้ครับ
จริงๆเราได้อ่านพวกกระแสพวกนี้ไหมคะที่แบบโดนจับโยงอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้
จริงๆก็เห็นบ้างครับแต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะครับแล้วก็ มันไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบซีเรียสหรือว่าอะไรขนาดนั้น
แต่ในไอจีเราก็โดนถล่มค่อนข้างแรงเหมือนกันกระแส
ของผมเหรอครับไม่เห็นมีนี่ครับ
อ่า
ในไอจีเรามีไลฟ์ด้วยนี่คะว่าแบบอย่าเหยียบคนอื่นไม่ดีนะอันนั้นคืออะไรอะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคำสอนของผู้ใหญ่ครับ
คือแบบว่าไม่ได้มีเจตนาจะแบบไปพาดพิงใครอะไรอย่างงี้
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ไม่ได้แขวะใครแน่นอนเนาะ
ไม่ได้แขวะครับผม
ยัง อยากจะลงอีกไหมคะ ถ้ามีคำสอนดีๆอะไร
ก็ดีครับเดี๋ยวก็จะแชร์เรื่อยๆ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ นิดนึง